ช่วงประชันเงาเสียงนะครับ
เอาใครมาฮะ
วันนี้อยากจะบอกพี่กิ๊กว่าเป็นความภูมิใจของรายการเราเลยครับ
ครับ
น้องคนนี้เคยมาแข่งขันเหมือนน้องๆเนี่ย
ทำไมอ่ะ เน่
มาแข่ง battle แบบนี้ทีมจังหวัดขอนแก่น
อ๋อ
ปีที่แล้ว
ครับ
พอแม้
แล้วไงตอนนี้เขาเป็นไงเหรอ
ค่ายเพลงเห็นปั๊บ
เห็นจากในรายการแล้วเหรอ
เห็นจากในรายการผมถามน้องเขา
เหรอ
ค่ายเพลงลากคอไปออกเทป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ลากคอนี่ออกแนวตำรวจจับผู้ร้ายนะคน
ไปออกซิงเกิลเลย
ชวนไปออกซิงเกิลโอเค
ดังเลยปุ๊บดังเลยเขาคือแซคชุมแพ
ชื่ออะไรเนี่ย พวกพี่เจ้าของค่ายสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือค่ายของแซคหมดเลยเหรอครับ
ฮะค่ายอะไรครับพี่ Big Love
บิ๊กเลิฟ ครับ
ผมขอติ่งมาอีกคนได้ไหมพี่ชอบดูโชว์ของน้องเขา
โชว์ดีมาก
ถ้าเต้นโอ้โหพี่ยอดวิวเป็นร้อยล้าน น้องลำไย
ไหทองคำ
ใช่แล้วเพลงเขาเนี่ยพี่อยากฟังชัดๆก็เลยจะเชิญมาในรายการ
โอเคได้ได้
แล้วพี่อยากดูน้องเขาผ่านตาเนื้อของพี่
ตา ตาเนื้อไปพบเลยครับแซคชุมแพและลำไยไหทองคำ
ใช่ ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พี่
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ฟัง เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนั่นก็ใช่
อะไรฮะ
แซกครับแซก
ไล่มันได้ไงเรา
อ๋อ
แซกอยู่ข้างหลัง
ศิลปิน
เฮ้ยมายืน
ขอบคุณค่ะน้อง
ยืนฝั่งนู้นสิ
เนี่ย
เออ
ดูไล่ศิลปินผมทั้งนั้นนี่น้องแซกไง
นี่ นี่
ลำไยไง
ลำไยไอ้พี่ดูน้องนานเลย
ดูเพลงเหรอคะ
ดูเพลงสิ
ชื่อเพลงอะไร
โอ้
ฮะ
ชื่อเพลงอะไรที่เขาร้อง
ผู้สาวขาเลาะ
อ่า เนื้อหาเกี่ยวกับอะไร
ไม่รู้ดิไม่รู้ดิไม่รู้เลย พี่ดูถึงแก่นข้างใน
ตกลงเพลงเพลงนี้กี่ล้านวิวครับ
อ่าร้อยสามสิบสามล้านวิว
เป็นพี่นั้นสี่แสนกว่าวิว ดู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 
ดูเพลงใช่ไหมคะ
ดูดูนี่แหละ อีชอบไปเกี่ยวกับอะไรเพลงเกี่ยวกับอะไรชอบเที่ยว
ขาเลาะใช่ค่ะขับมอ
ขาเลาะแปลว่า
ขาล้อไปว่าอะไร
ขาเลาะประมาณว่าขับมอเตอร์ไซค์แบบว่าเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แบบว่าผู้หญิงที่ชอบ
ลัดเลาะเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เที่ยวอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อชอบเดินทางไปนู่นมานี่
หนูธรรมดาหนูขี่มอเตอร์ไซค์ไหมลูก
ค่ะก็
ขี่มอเตอร์ไซค์ไหมลูกเห็นไหมเรียกเลย
ลูก คิดกับเด็กเป็นลูก
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
ตอนนี้งานงานคอนเสิร์ตเยอะไหมคะ
ค่ะก็ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะโอ้พี่ก็
มีทุกวันใช่ค่ะ
งานเยอะ
ทุกวัน
อ่างาน
งานค่ะทำงานทำงานลูกอื
เอาองานค่ะ ค่ะ
ม
พี่ครับ
เออพี่คะพี่คะ
โอ้โห
อะไรฮะ
ป๋า
อ่าไม่คุยกับ
อะไรฮะ
คุยกับแซกบ้างไหมป๋า
ไปคุยกับแซคเดี๋ยวเราจะคุยไงเดี๋ยวเราจะคุยไง
ผมชอบมากตอนแซกร้องอ่ะสี่คนนี้เด็กเราเก่งเก่งยอดหน้านี่แบบยอด
ทำไมฮะ นี่ รู้จักพี่เขาไหมรู้จักเขาไหม
รู้จักค่ะรู้จัก
ภูมิใจ
อ่าแซคชุมแพ
แซคชุมแพเพลงชื่อเพลงว่า
เอ๊ะ
คำแพงครับ
คำแพงแปลว่า
คำแพง คำแพงนี่คือใคร
เป็นชื่อคนเหรอ
เป็นชื่อคนไหม
คำแพงหมายถึงซึ่งผู้เป็นที่รักครับผม
อ๋ออ๋อเหรอ
ครับ
แปลว่าผู้เป็นที่รักเหรอ
อันนี้คือ
ครับผมใช่ครับ
ประมาณนั้นนะ
อ๋อเหรอเหรอ
แต่ว่าเป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งไหม
ใช่ครับผม
เป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ที่เขาไม่รักเรา
ผมชอบเนี่ยผู้หญิงจะไปแล้วเอาแหเวียงผู้หญิงยังยังหนีไปได้คือคนมันจะไปอ่ะยังไงมันก็ดิ้นหลุดจนไปจนได้
อ่า กี่วิวของเรากี่วิว
ร้อย
ทะลุล้านไหม
ร้อยแปดสิบสี่ล้านครับ
โอ้
โหเห็นไหมร้อยกว่าล้านทั้งนั้นเดี๋ยวนี้
แต่ละคน ขนาดพี่กิ๊กไม่ดูเลยเหรอเนี่ย
คือผมดูไปสามวิวผมดูไปสามวิว
ขอบคุณครับ
เพลงแซกเพราะมากเลยนะ
นะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็แบบว่า
เป็นเพลงภาษาอีสานด้วย
เทคนิคในการลงการร้องอะไรเงี้ยโอ้โหเขาเก่งขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
ผมอยากจะบอกทั้งสองจังหวัดนี่แต่ก่อนเขาก็มาเนี่ยนั่งนั่งแบบน้องเนี่ยแหละใช่ไหม
ครับ
นะอ่าแล้วตอนนั้นแข่ง battle ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ไม่แน่นะ พี่นี่ก็อาจจะมาหาอีกก็ได้นะ
ดู
เข้าท่าไหมเข้าท่าเดี๋ยวพี่รอฟังเดี๋ยวพี่รอฟัง
ฝากดีกว่าครับ
อะไรฮะ
เอานี่เอาเอาไอ้นี่ไหมเอาไอ้ตัวนี้ไหม
นี่
เสื้อลาย
ไปอยู่ในค่าย
เอาเอาไหม
เออถ้าเกิดว่าค่ายอยากจะมีหนี้สินเพิ่มนะคะเชิญเลยค่ะ
ถ้าทุกวันนี้คิดว่าค่ายอยู่สุขสบายแล้วนะครับอยากพบความลำบากบ้าง
เอาสมจิตไปสมจิตไป
นะครับถ้าอยากว่าได้ศิลปินไปแล้วอยากจะทุกข์หนักกว่าเดิมเอานักแต่งเพลงคนนั้นไป
เออเรามีครบเลยเนาะ เรามีให้ครบเลยเนาะ
ผมจะบอกว่าน้องนี่เขามาจากสาย battle นะ
ครับ
เฮ้ยดนตรีเฮ้ยดนตรี พอแล้วไอ้เต้นเต้น พอมาไอ้หนูทำไปคนเดียวกัน
ไปไหนเรา ไม่ไหว โอเค วันนี้มีทั้งเงาเงาเสียงของลำไยมีทั้งเงาเสียงของแซค
เอางั้นเลย
แล้วสุดท้ายเอามาแข่งกันด้วยให้สองคนนี้ช่วยกันตัดสิน
โอเคได้ไหมได้ไหม
ได้
ช่วยกันตัดสินเฉยๆนะมีแฟนยังหนูมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเลยใช่ไหมมีแฟนยัง
ยังครับ
ยังเหมือนพี่พี่ไม่มีแฟน
ครับเอา
อ่าพี่มีแต่เมียค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มี add Line add Line พี่ไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ความจริงป๋าตรงสเปคหนูมากเลยค่ะ
เหรอ
ใช่
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
ลำไยพี่กิ๊กตรงสเปคหนูจริงเหรอลูก
อ๋อจริงค่ะ
เหรอหนูชอบคนเป็นโรคหัวใจหนูชอบคนเป็นโรคหัวใจเหรอลูก
ความความจริงแล้ว
ไอ้น้องบอกว่าอะไรป่ะโอ้ยรุ่นนี้ดีพี่แป๊บเดียวเหมือนเขาตายแล้ว
ใช่
โรคหัวใจก็มีวิธีแก้แล้ว
ทำไมฮะ
กินลำไย
เราเนี่ย เฮ้ยจะตัดทิ้งนะเฮ้ย เอาอันนี้ไปให้เมียเขาได้รู้ให้เมียเขาได้รู้
ถึงกับไหว้เลย
เมียเขาได้รู้เมื่อกี้เข้าคนเดียวเลยกินนมใหญ่
มันหวานไงลำไยอ่ะ ใช่ไหมชุ่มคอหน้าร้อนอันนี้ชุ่มคอ
โอเคเดี๋ยววันนี้ให้เป็นกรรมการ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญไปนั่งเลยทั้งคู่เลยนะครับเชิญครับ
มาดูเงาเสียงคู่แรกของคุณแซคครับ อ้าวชื่อเหมือนกันอีกวุฒิกับวุฒิคนละวุฒิเขียนสะกดไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
วุฒิกับวุฒิเว้ย วุฒิหนึ่งอ่าทำอะไรที่ไหนครับอายุอะไรกันเนี่ยอายุอะไร
ครับผม ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามเรียน
ยี่สิบสาม
ครับผม
จบแล้วนี่
จบแล้ว
ยังยังครับผมยังยังไม่จบ
ยังยังยังครับ
ครับผม
ยังยังครับ
เรียนอะไรอยู่ครับ
drop ไว้ครับผมแต่ก่อนเรียนอยู่ราชมงคลครับ
drop ไว้ อ่าเคยเรียนนะมงคลตอนนี้ drop ไว้
ครับผม
ทำงานอะไรที่ไหน
เป็นนักร้องครับผม
เป็นนักร้อง
นักร้องทั่วไปครับ
ร้องอยู่ที่ไหนบ้างร้องอยู่ที่ไหนบ้าง
อ่าก็ตอนนี้ผมร้องอยู่ในวงครับเป็น
มีวงนะเพลงอะไรส่วนใหญ่เราร้อง
ครับผม ก็ส่วนมากก็มีแต่ขอเพลงพี่แซกมาครับผม
ทำแพงนะอ่าโอเคดีมากดีมาก
ครับผม
วุฒินี่วุฒินี่อายุเท่าไหร่
มา วุฒินี่
ครับอายุยี่สิบปีครับ
อายุยี่สิบปีเป็นนักวิ่งหรือเปล่าครับเนี่ย
เปล่าครับเป็นนักเดินเป็นนักเดินครับ
เป็น เนี่ยเดินมากกันสิเราอ่ะใช่ไหมล่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ครับเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คนร้อยเอ็ดที่เดียวกับพี่เขาไม่ใช่พี่เขาขอนแก่นเรา
ครับ ไม่ใช่ครับครับ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะนี่
ร้อยเอ็ดบ้านหนูเนี่ยบ้านนู้นบ้านลำไย
บ้านนี้ร้อยเอ็ดบ้านนี้ร้องเพลงลำไยไหมเอาไหมร้องเพลงลำไย ร้องเพลงลำไย
ครับ
พี่แกอยู่ชุมแพเหมือนผม
เอาไหม ฮะ
พี่แกอยู่แถวชุมแพเหมือนผมเลย
พี่ก็อยู่ชุมแพ
ผมอยู่สีชมพูครับครับใกล้ๆกันครับ
เออ อ่าแล้วแต่แล้วแต่อ่าโอเคครับ ตอนนี้ทำอะไรประกอบอาชีพไหม
อ๋อตอนนี้ทำงานอยู่ร้านสเต็กครับแล้วก็
ร้านสเต็กอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่รัชดาสามสิบหกครับ
อ๋อทำงานอยู่รัชดา
เป็นกุ๊กเหรอเป็นเชฟ
เป็นแคชเชียร์แล้วก็เด็กเสิร์ฟครับ
เฮ้ยนี่คุณออกกำลังกายนะเนี่ยนะคุณเหินดีมากเลยนะ
ได้โปรโมท
ครับ
เดี๋ยวขอหันหลังโอ้โหนี่แผ่นหลัง
ยังไม่ได้ทำอะไรแหมไอ้นี่ก็ช็อตเล่นช็อต
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
เล่นซะพี่คิดเลยอะ
เป็นนักร้องได้ไหมครับ
ก็ เป็นนักร้องอยู่ครับแต่ตอนนี้พักอยู่ร้องเพลง
จริงๆอยากเป็นนักร้องว่างั้นเถอะ
ครับร้อง
แต่ต้องมีงานประจำไหม
คือตอนนี้
เออ
ร้องเพลงอยู่ร้านอีสานลำเพลินครับแต่ตอนนี้พักอยู่ครับ
แล้วร้องเพลงพี่แซคบ่อยไหม
ก็ร้องบ่อยครับชอบร้อง
เพราะว่าชอบร้อง
ครับเพราะพี่
ไปติดใจเนื้อหาเขาตรงไหน
ผมชอบเขาเวลาเขาอินครับอยู่ อยู่เงี้ยครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อินหรือเมาเนื้อ เมาสเต็กหรือเปล่านี่อินนี่อิน
เฮ้ยถ้าเขามีแซคเขาก็เป็น
เออใช่มีใครบอกว่าเราเหมือนไหม
อ่าไม่มีครับ
ไม่มีนะขอให้โชคดีมีใครบอกว่าเราเหมือนไหม
มีมีบ้างอยู่ครับ
มีบ้างอยู่นะเออแต่นี่ขาวดีมากเลย
อ๋อแป้งครับแป้งครับ
จริงเปล่าวะ เขาขาวนี่โอ้โหพี่ไก่ครับ นี่ซิกแพคนะ
อันนี้สเต็กแซ่บเวอร์
สเต็กนั่น โอเค
ฟังตัวอย่าง
นี่มองหน้าน้องเข้าไปเนี่ยเวลาร้องอ่ะ
แจ๋ว
ไอ้ดนตรีมาดนตรีมาร้องเร็วๆมองหน้าน้องไว้ ขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับเซ็ก
ผมนึกว่ามันจะเข้าไปสิงร่างน้องเขาสิ
เขาร้องยิ่งร้องยิ่งกบยิ่งร้องยิ่งกบยิ่งร้อง อยากเป็นแซกมากเมื่อกี้
อินอินกับ
พี่จะหนุนหมอนของน้องเขาเลย ชอบใช่ไหม พี่จัดได้พี่จัดได้ โอเคนะ
มามามุดมานี่
พร้อมเลยครับเพลงคำแพง
เสียงดี
ต้องมีคนนึงต้องมีคนนึงอ่ะโอเคเพลงคำแพงผมว่าเพลงนี้ใช้พลังในการร้องเยอะนะเวลาร้องมันต้องแบบต้องอินเนี่ยมันต้องมีผู้หญิงมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็มองแล้ว มากกรรมการเลือกก่อนนะครับ เอหรือบีครับเอหรือบี ไอ้น้องได้ออกอัลบั้มแน่เว้ย ไม่ได้ออกอัลบั้มแน่เว้ยเฮ้ย
น้องแซกเนี่ยเป็นคนที่ร้องเสียงแบบผู้บ่าวไทยบ้าน
อ๋อ
เสียงออกแบบมาจากใจข้างในเพราะฉะนั้นคนที่ร้องได้ก็คือออกจาก inner จริงๆ
ครับ
เสียงของน้องวุฒิเอเนี่ยร้องแบบว่าเสียงบีผู้มีพลังมีแหบเล็กน้อยบ้านๆออกมาเลย
ออกมาเต็มๆ
แต่ของวุฒิบีนี่ยังมีเสียงหล่อๆติดอยู่
วุฒิบีเพราะแบบใสๆแต่เสียงมีพลังนะครับแต่ว่าวุฒิเอเนี่ยเสียงพุ่งแล้วก็มีสักๆนะครับเพราะว่าแซกนี่เขาเพราะแบบแปลกๆอ่ะ
เพราะแบบแปลกๆ
ไปลอง
อันนี้อันนี้ชมใช่ไหม
ชมชมชม
ชม
ถ้าเอาความเหมือนความใกล้เคียงเป็นวุฒิเอมากกว่า
โอเคขอบคุณครับ
พี่จะบอกเลยว่าแซกโชคดีมากนะลูกที่หนูได้เพลงดีมากๆ
เลยเพลงดีใช่ไหม
แต่ว่าเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลง
เนื้อหาหรือดนตรีหรือ
ก็มันบวกกันหมดเลยทำนองคำร้องแล้วก็บวกกับเสียงนักร้องด้วยมันเพลงนั้นมันเกิดมาเพื่อจะเป็นเพลงของเขานั่นแหละแต่ว่านะพี่ตั๊กภูมิใจนะแซคพี่ตั๊กภูมิใจมากๆเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ร้องยากใช้เทคนิคใช้ power ใช้พลังถือว่าแซคเก่งมากๆเลยแล้วมันจะทำให้นักร้องอะไรหลายคนอะคล้ายๆบอกว่าอุ้ยให้ตัวเองแบบมีความกระตือรือร้นในการแบบว่าในการแบบว่าร้องเพลงแต่วุฒิที่พี่ตั๊กเลือกวุฒิเอเนี่ยเสียงใกล้เคียงกับน้องแซคแต่ว่าแต่ว่าเอการร้องอ่ะยังไม่แข็งแรงหนูทุกอย่างหนูดีหน้าตรงหน้าตาหนูดีหมดแล้วลูกแต่ขาดเสน่ห์เพราะฉะนั้นหนูต้องไปฝึกร้องเพลงให้มันเก่งๆกว่านี้ในเลิกเสื้อขึ้นที่ที่ลูกเลิกเสื้อขึ้น
เงี้ยโอ้โหโอ้โห เอาเอานี่โลนึงเอานี่โลนึง คือ ต้องขอชมก่อนเลยนะฮะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากจริง
นี่
เสียดายอ่ะ
ทำไม
ตอนนั้นน่ะ
ทำไม
จะชวนมาอยู่ค่ายเจ๊กอักมิวสิกแล้ว
ดีแล้วให้น้องไปอยู่บิ๊กเลิฟไปดีแล้วบิ๊กเลิฟ
อยากจะขอเพลงนี้มาทำเวอร์ชั่นจีนมากเลยโจยโจยซ้ำโจยซิวโจยลอยหอยไหมจงโมซ้ำแล้วลอยปอซิวลอยโฮจงลอยเป่า
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเขาช้าอีกบ้า
คือฟังครั้งแรกก็ชอบเลย แล้วเฉพาะเสียงของแซกเนี่ยนะเขามีเอกลักษณ์มากคือเสียงจะแปลงๆคือเขาเรียกว่าอะไรเสียงมันเหมือนแตกๆอ่ะเสียงแล้วเขาร้องแบบสุดพลังสุดจากหัวใจเงี้ยวันนี้ทั้งคู่ inner ยังไม่ได้เท่าพี่เขานะ
นี่ inner เขาโหสุด
inner เขาสุดยอดแต่วุฒิเหมือนกว่าเพราะว่าการร้องเนี่ยบุก
วุฒิเอนะวุฒิเอ
วุฒิเอการร้องบุกการร้องลุยคือมีพลัง
เสียงวุฒิเอเนี่ยเสียงกลางเขาพุ่งแต่วุฒิบีเนี่ยเสียงเสียงกลางเขาจม เพราะงั้นถ้าจะว่าเสียงเหมือนหรือคล้ายแซกก็จะเป็นวุฒิเอครับความถี่เสียงมันเป็นมันเป็นช่วงเดียวกัน
อ่าโอเคนี่นี่นี่เหตุผลก็มีอยู่
วุฒิ
ห้าไลค์เลย
ห้าไลค์
วุฒิเอไปนั่งรอด้านด้านนี้นะครับ
รอชิงรอชิงเชิญ
วุฒิบีแบบน้ำเชิญทางด้านโน้น
มาดูเงาเสียงของน้องลำไยกันบ้างครับ
ครับ
เดี๋ยว
เด็กน้อยเลย
อันนี้เด็กมากเลย
อายุเท่าไหร่เองคะหนูออร์แกน
ออร์แกนเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
เพชรเท่าไหร่
สิบหกค่ะ
สิบหก
โอ้โหสิบหกเองลูกเอ้ยออร์แกนเคยเคยมาออกรายการเราป่ะเฮ้ยจุดส่งตัวมาเนี่ยน้ำในหูไม่เท่ากันป่ะลูกน้ำในหูไม่เท่ากันห้ามขึ้นเครื่องนะจะบอกให้เรียนอยู่ไหมยังเรียนอยู่ไหม
เรียนจบแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วเนาะจบอะไรมาเนี่ย
ดนตรีค่ะ
จบดนตรีเลยเหรอ
ที่มหาลัยราชภัฏสุรินทร์
อ่ะแล้วแล้วตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อะไรอะทำอะไร
ขายนมสดค่ะ
ขายนม
ปั่นอะไร
นมปั่นนมปั่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันไม่เละหมดเหรอลูก
ไม่ไม่เละค่ะนิ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
นิ่มนิ่มนุ่มนิ่มดีนุ่มนิ่ม
เป็นนักร้องด้วยไหมครับ
เป็นเป็นนักร้องด้วยค่ะพอดีคุณพ่อมีวงดนตรีด้วย
ไหนพ่อหนูไหนพ่อหนู คุณพ่อสวัสดีครับ
เรียกคุณพ่อเลย
คุณพ่อสวัสดีครับพ่อประกอบอาชีพอะไรครับคุณพ่อครับ
ครูครับ
เป็นครูอ๋อสวัสดีครับคุณครูครับอ่าวิชาอะไรฮะสอนวิชาอะไรฮะคุณครูสอนดนตรี
โอเค
แล้ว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 ร้องชอบชอบเพราะอะไร
พี่เขาเซ็กซี่ค่ะชอบ
อ๋อชอบความเซ็กซี่
ชอบชอบเซ็กซี่แล้วก็น่ารักร้องเพราะ
น่ารักร้องเพราะด้วยอ่าถ้าเต้นพี่เขาเลยไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่ไหว
น้องน้อง
ไม่ไหวน้องไม่ไหวเหรอ
น้องนี่เขาน้อง
ฮะ
นี่เขาน้อง
ลำไยเท่าไหร่
สิบแปดค่ะ
สิบแปดอีกนี่ยี่สิบสามเฮ้ยเราแก่แล้วนะถ้าเต้นได้ป่ะถนัดป่ะ
ไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่
ไม่ถนัดไอ้แดนเซอร์ขึ้นมาเร็ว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 มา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 เต้นตรงนี้ ไปดูตีไปหยุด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 อะไรอะไรอะไร
ผมเป็นหวัด
เป็นหวัดเหรอ
เดี๋ยวน้ำมูกไหล
นี่ที่เราอยู่ตรงนู้นเรามาทำไมตรงนี้
มาดูงานมาดูงาน
ชอบดูงานเหรอ
แดนเซอร์เต้นตรงนั้นใช่ไหมคะหนูว่าถ้าเกิดแดนเซอร์เต้นตรงนั้นหนูเต้นตรงนี้มันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่
หนูจะไปเต้นตรงไหนหนู
เพราะว่าหนูเต้นตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอดเขาเมื่อยคอค่ะหนูก็เลยอยากจะ
พี่แอดเขาไม่เมื่อยคอหรอกค่ะพี่เขาไม่มีคอค่ะ
พี่กิ๊กอย่าห้ามน้องครับอย่าห้าม
ไปดูตีมาพอแล้วพอแล้วพี่โจ๊กทำรายการไปก่อน
พี่กิ๊กพี่เราเราไม่ต้องแข่งร้องดีกว่าเราดูเต้นยาวๆยาวเลยดีกว่าวะพี่
เห็นไหมฮะเห็นหรือยัง
โอ้เขาตั้งหลักยืนดู
น้องเพชรเต้นไหวเปล่า
เป็นไหมเพชร
เต้นไหมสิบหกแล้วเราสิบหกนะนี่เขาสิบพี่เขาสิบแปดนะหนูมาใคร
มากับพ่อแม่
อยู่ไหนพ่อหนู
ไหนพ่อหนูคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าบอกว่าเป็นครูนะเขาเป็นไปแล้วนะคุณพ่อประกอบอาชีพอะไรครับ
ช่างรังวัด
ไม่ช่างรังวัดอ๋อโอเคกรมที่ดิน
โยธาเขต
โยธากรมที่ดินโอเคเคยเป็นนักร้องมาก่อนไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นนักร้องเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อยไงเขาเมื่อยไงน้องเขาเมื่อย
ใส่เสื้อยีนเหมือนกันด้วย
น้องเขาเมื่อยไม่น้องเขาเมื่อยนี่มีที่นั่งไม่มีที่นั่งมา เดี๋ยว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 หนูขาแหลมมากทิ่ม หูทิ่มขาเคล็ดเลย คนหรือยุงก็ป่อง
เออเดี๋ยวนะคะเออไม่มีใครจะใช้บริการบ้างเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยหมงหมงหมง วายหมง โอเคขอบคุณน้องน้องลำไยเชิญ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 
เอาพี่เดี๋ยวก็ต้องร้องตัวอย่าง
ร้องตัวอย่างเดี๋ยวร้องตรงนี้ไง
เอาตรงนู้นเหรอ
ร้องตรงนี้ไง
ไม่เอาเอาตรงนั้นน่ะ
ดูว่าดู
เนี่ยขึ้นมาแล้วก็ให้ลงไป
อ่ะโอเคไอ้เข้ามานั่งตักพี่เขา
โอ้โห โอ้ถ้าไม่ในจุกว่าไปอย่าง
จุกจุกสักทั้งตัวเลยไม่ไหวแล้ว
โอเคเดี๋ยวน้องเพชรน้องเพชรเป็นนักร้องด้วยเปล่าคะ
ไม่ครับ
ไม่ได้เป็นนักร้องเลยเด็กนักเรียนเลย
นักเรียนเลย จะร้องได้เหรอลูกไปฟังมาจากไหนยังไง
ก็ฟังใน
ฝึกเอาเอง
ฝึกเอาเอง
นานไหมฝึกนานกี่วัน
ก็ฝึกทุกวัน
ฝึกทุกวันเลยเพื่อ
คือร้องเล่นๆไป
นี่ร้องเล่นๆไปเป็นนักร้องของโรงเรียนไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ด้วยนะดูเรียนอะไรดูเรียนอะไร
เรียนวิทย์คณิต
เรียนวิทย์คณิตด้วย
ถ้าทางเรียนเก่ง
จบแล้วจะไปเข้าเรียนไม่เก่งด้วย
เห็นดู
เอาเนี่ยมาทำไมมาทำไมก่อน
ไม่เอาพ่อเขาอยู่น้องมาทำไมลูกมาทำไมอย่างงี้พ่อร้องเหมือนไหมลูกร้องเหมือนไหม
เหมือนนี่พ่อบอก
พ่อบอกเหมือน
เออโอเคอ่ะ ชีวิตเศร้ามาก
เข้าฌาน
พ่อครับอยู่ดีๆเขาเฮฮากันลูกพ่อดึงดราม่าซะอย่างนั้น
น้องเปรมสุดาป่ะนะ
ทำไมฮะ
ปุ้ม
เหมือนเปรมสุดาเหรอ
ปุ้มเปรมสุดา
อ๋อหน้าเหมือนปุ้มเหรอ เออคล้าย
ๆสติสตังก็เหมือนด้วย
โอเคโอเคไอเอาเพลงเพลงนี้
ตัวอย่างตัวอย่าง
ผู้สาวขาเลาะ
อย่าว่าแต่พวกเราเลยไอ้โต้งไอ้ตากล้องเนี่ยจะเข้าไปถ่ายใกล้ขนาดนั้นทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จะล้วงไปในทางไหนเนี่ย
นี่ไอ้โต้ง
นี่เดี๋ยวก่อน
ทุกทีไม่มีนะ
เดี๋ยวนะถ่ายกล้องล้วงไปนี่ รู้ไหมว่าขากล้องเนี่ยทิ่มน้องเขาเนี่ย
กล้องอะไม่ทิ่มแต่พี่จะทิ่มน้อง
แหมจริงๆหนอกพี่จะไปโดนน้อง
แต่พี่ครับหลวงพ่อครับ แหลมมากนะเด็กคนนี้
ผู้จัดการคนนี้ลำไยฝั่งนี้
อ๋อนี่พี่ผู้จัดการเหรอฮะอ๋อสวัสดีครับหน้าดุนึกว่าทหารเลยสิ พี่ของพี่ค่ายอะไรครับเนี่ย ไหทองคำ
นี่ไง
ผมถามนิดนึงไหทองคำนี้เป็นชื่อค่ายหรือเป็นชื่อวงหรือเป็นอะไรใดๆ เป็นชื่อค่ายเป็นไหที่ใส่ทองคำเอาไว้ โอเคพบเลยผู้สาวขาเลาะเชิญ เพลงก็ออกแนวชิวๆนะฮะ
เต้นเต้นนิดนิด
เหมือนเลกเก้เลกเก้อ่ะมาลูกมาให้เขาเลือกก่อนนะให้กรรมการเลือกก่อนนะครับเอหรือบีครับเอหรือบี โอ้โห แม่
เอเนี่ย ร้องรู้สึกว่าเหมือนเหมือนผู้สาวขาเลาะจริงๆด้วยอายุด้วย
ชอบมากกว่า
เหมือนแว้นๆอ่ะแว้นๆแล้วพูดสื่อภาษามาฟัง
เพลงออกแนวนั้น
ครับ
น้องแกนดูประสบการณ์จะ เยอะกว่าหน่อยนะครับในเรื่องของลักษณะท่าทางนะครับการแสดงออก
โอเคครับพี่ตั๊ก
จริงๆไม่อยากให้ทั้งคู่เลยอ่ะ
ไม่เหมือน
เหมือนวิญญาณไม่เข้าร่างทั้งคู่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงผมบอกว่า
มันต้องใส่วิญญาณเข้าไปด้วยลูกจ๋าในพงในเพลงเราอาจจะไม่เซ็กซี่เท่าพี่เขาก็ได้แต่ความสุขสนานล่าเริงเราต้องมีในเพลงใช่ไหมคะเออแต่ทีนี้เนี่ยพี่ตั๊กให้เพชรตรงร้อง ไอเนี่ยท่อนเนี้ยพี่ท่อนขายเลย
อะไร
ที่น้องลำไยร้องอ่ะพี่จะบอกให้เลยว่าไอ้ท่อนตรงนี้ว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆนะคะไอเสียงแบบเนี้ยโกรธอะไรนะท่อนเนี้ยพี่เอ้ยพี่ตั๊กขอท่อนนี้ลูก
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
พี่คะหนูจะบอกว่าไอการทำเสียงแบบนี้ถ้าเกิดเป็นนักร้องต่างประเทศนะสังเกตเลยค่ะจะเป็นผู้น้องๆผิวหมึกจะทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนไทยเนี่ยไอเสียงแบบนี้มันทำยาก
เอาลองสิไม่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
ไม่ได้มากด
ว่าโอ้เนี่ยนี่ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
เอ๊ะเหมือนมีอะไรติดคออยู่วะ
คงเป็นคงเป็นส้นนะครับ
ไม่ไม่แล้วไม่แล้ว
โทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆครับ
คือทั้งคู่เนี่ย inner ยังไม่ค่อยมา
เออ
แล้วเสียงเนี่ยก็ยังไม่มีใครเหมือนกับน้องลำไยทั้งคู่แต่ว่าที่ให้น้องเพชรก็คิดเหมือนตั๊กเลยคือท่อนท่อนไอ้คำรามนั่นน่ะเออไม่ใช่ว่ามันจะกวา อันนี้ทำได้เพราะไม่มีส้นติดคอ ชอบท่อนนี้มากชอบท่อนนี้มาก
เพชรก็เสียงไม่เหมือน แต่เพชรดันมีโกรธกันเนี่ย อันนี้ถือว่าเหมือนเพราะฉะนั้นฟังทั้งหมดแล้วสองคนนี้มีแค่โกรธกันเนี่ย
เหมือนเสียงกดชักโครก
นั้นเลยนะ
คือตรงนั้นเลยครับ
อ๋อก็คือร้องเอาเอกลักษณ์ของศิลปินต้นฉบับ
ใช่
โอเคถือว่าเป็น
อย่างน้อยก็ยังมี
วันนี้เราไม่สบายไงเราไม่สบายไงไม่เป็นไรไปอาบน้ำลูกทางด้านนู้นเชิญครับ
ครับเชิญครับ
น้องเพชรอยู่นี่ก่อนน้องวุฒิเชิญครับบนเวที
คู่ชิงของเรานะครับน้องวุฒิมาเจอน้องเพชร
แต่นี่ร้องกันคนละเพลงคนละศิลปินด้วย
ให้ลำไยกับน้องแซกเนี่ยปรึกษากัน
คุณปรึกษากันว่าไอ้คุณพอใจคนไหนฝั่งชายหรือฝั่งหญิงนะแล้วก็ยกมาคนเดียวนะครับโอเคคุณวุฒิครับกับคำแพงเชิญ
ขอเสียงขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว
เย้เย้ โย่
มามาเฮ้เฮ้ วู้ ขอบคุณค่ะ
ปรึกษากันให้เต็มที่เลือกได้คนเดียว
ใช่เลือกได้คนเดียว
เลือกได้คนเดียวแล้วแต่
เข้าตู้ไปเลยนะฮะคนที่ได้แชมป์ที่เขาเลือกไปจะได้ร้องคู่กับศิลปินต้นฉบับของเขานะครับเอหรือบีครับเอหรือบี เชิญทั้งสองท่านเลยครับบนเวทีครับเชิญเชิญ อืมอืมชอบชอบอืม
โอ้โห เอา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 ใจเย็นๆวิเคราะห์กันมาที่น้องเพชรเป็นไงกับน้อง วุฒิเป็นไง
จากที่เราปรึกษากันสองคนแล้วนะครับว่าอันนี้จะคล้ายๆเหมือนผมที่ตรงที่เสียงเสียงพุ่งครับ
เสียงพุ่ง
แล้วก็มีเสียงแหบ
ๆแหบๆเหมือนเรานะ
เอาลำไยน้องเพชรเป็นไง
น้องเพชรร้องดีค่ะร้องดีมากความจริงแล้วน้องเพชรแกะเหมือนว่าดูการแสดงไหมเพราะว่าแกะท่าทุกอย่างมาเป๊ะหมดเลยแล้วก็แบบ
ท่าเราเลยเหรอ
ใช่ค่ะแบบว่าแบบซ่อมเบิงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ คือหลายๆท่าแล้วก็ไอ้ช่วงที่แบบว่าช่วงแรกที่อ่ะอ่ะตรงกับไอ้นี่หมดเลยปกติ
คือเหมือนการแสดงสด
ใช่ค่ะแกะมาหมดเลย
แล้วตรงไหนที่ยังไม่ดีที่น้องจะต้องไปแก้
คือเสียงเอาเสียงเหมือนก็คือน้องยังไม่เหมือนแต่ว่าร้องดีค่ะร้องดีมากแต่ว่าทางฝั่งคำแพงเสียงเหมือนกว่า
ขอบคุณต้นฉบับทั้งสองท่านของเรานะครับน้องแซคชุมแพน้องลำไยไหทองคำนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ